Students, how are you? Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Yeah. What about you? I think so.
โอ้โห เฮ้ย เป็นอสมป่ะเนี่ย เฮ้ยชักสงสัย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่จะผ่านหมดไม่มีซ่อมนะครับเมษายนนี้ เฮ้ย เออเต้ต้องสอบเป็นพิธีการ คือคือเราจะยกยกให้เพราะว่ามีให้ความร่วมมือกับเรา แล้วก็ไม่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะชักกระตุกขนาดนี้ เออ โอ้ยเออ ไหนๆก็มีน้ำใจให้อาจารย์ยังไม่จบเหรอเอ้า
ยังครับยัง
ยังไม่จบเหรอ เอาเอาให้จบให้จบเดี๋ยวมีรางวัลให้นะครับ ไม่ใช่จากผมจากอาจารย์พลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าเลยอ่ะไม่น่าเลย เฮ้ยเอาเอาให้จบก่อนนะให้จบก่อนนะ
ก็ ก็ ก็การแสดงก็จบไปแล้วนะ แล้วก็ยังยังไม่จบ ตื่นเต้นรู้สึกแพ้ขี้คาเดียมาก ก็สุดท้ายนี้นะครับก็พวกพวกเรานะครับก็ในนามประเด็นได้เธออะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะจบแล้วก็อันนี้ก็เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับก็ เรามีบทเพลงเพลงหนึ่งนะครับมาฝากอาจารย์แล้วก็กลุ่มงานสูตินรีเวชกรรมนะครับ ก็เป็นบทเพลงที่ เราแต่งกันเองนะครับ ไม่ได้เลียนแบบใครเลยนะครับฟังแล้วก็อุ๊ย ก็เดี๋ยว เดี๋ยวอ่าเริ่มเลยนะครับ สูตร กั้น เบรก จำได้ไหม นายชาติยังจำได้ไหม จำพลบจำได้ใช่ไหม สอนหนูอยู่แค่ทุกปี สอนคิวเล็กให้หนูทำมีทำมันกับจานโชคดีให้ทีวี เคสแอคทีฟทุกเตียง จำได้ไหม อาจารย์พิเศษยังจำได้ไหม อาจารย์บุญชัยจำได้ใช่ไหม สอนหนูเรื่อง ซี พี ดี สอนว่าอย่า induction ให้เห็นไปซีซ่าทันทีแบ่งกันดี แม่พ่อลูกปลอดภัย สอนให้เด็กอย่างเราทุกคนได้มองเห็น ให้พวกเราทำคลอดให้เป็นดังเช่นสอนมา สอนว่าอย่าทะเลาะกันให้แบ่งปันเคสข้อที่มาเมื่อมีปัญหา เดี๋ยวเจอกันเมษาเลย อยากจะเห็นจานินจากกันจะพัน และอาจารย์พรสวรรค์สอนไปอีกหลายๆปี ถึงลำบากสักเท่าไรแต่พวกหนูตั้งใจทำให้ดีวันพรุ่งนี้พวกหนูจะก้าวเดินตาม ขอบคุณครับ